วันนี้เราจะมาแก้เสื้อตัวนี้ให้ดูค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะมีปัญหาก็คือแขนมันยาวนะคะ ไหล่ค่อนข้างจะตกเยอะมาก ลูกค้าต้องการเก็บขึ้นข้างละ สองนิ้วนะคะ เราก็มาร์กตำแหน่งที่เราต้องการเก็บ จากนั้นก็เลาะแขนออกนะคะ การแก้งานแบบนี้นะคะ สังเกตตะเข็บตรงแขนนะคะ ตะเข็บแขนกับตะเข็บด้านหลังมันจะตรงกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตัดเจียนงานไปแล้วอะตะเข็บเดิมมันจะไม่ตรงนะคะ อันนี้ลูกค้าต้องทำความเข้าใจนะคะ เราจะต้องเลาะแขนเดิมเข้าออกมาให้ได้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแขนความยาวคือโอเคนะคะ จะมีปัญหาแค่ตรงไหล่นะคะ บางคนอยากจะแก้ไหล่ตก แต่ไม่อยากจะให้เก็บอก อันนี้จะเป็นไปไม่ได้นะคะ การที่เราจะเอาไหล่ขึ้น สิ่งที่มันจะตามมาก็คือวงแขนที่กว้างขึ้นในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องตัดเจียนผ้าทิ้ง พอเราตัดเจียนผ้าทิ้ง วงแขนมันก็จะกว้างขึ้น กว้างขึ้นแค่ไหนนะคะ มันก็จะกว้างขึ้นตามความสูงของไหล่ที่เราคว้านนั่นแหละนะคะ ยิ่งเราคว้านไหล่ขึ้นสูงมากเท่าไหร่ วงแขนก็จะกว้างตามเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาแขนเสื้อเดิมนะคะ มาวางวัดกับวงแขนใหม่ ดูว่ามันจะเข้าได้ประมาณไหนนะคะ ผ้าส่วนเกินนี้เราจะตัดทิ้งนะคะ อันนี้คือลูกค้าต้องการเอาอกเข้านะคะ ก็สามารถทำได้แบบนี้ แต่ย้ำคำว่าแต่นะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอกเต็มตัดไม่ได้เลย อันนั้นก็คือแก้ไม่ได้นะคะ มันจะถ้าแก้ได้ก็คือมันต้องเสริมนะคะ ตัวนี้เก็บอกนิดหน่อย เราจะใช้ด้ายเส้นใหญ่นะคะ บนล่างหมุนด้านบนเข้าให้แน่น ใช้เข็มเบอร์สิบสี่ถึงสิบหกในการเย็บหยีบนะคะ ตัวนี้เราแบ่งครึ่งไหล่ แบ่งครึ่งแขน แล้วเราก็จะเริ่มที่กลางไหล่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่พอดีกัน ถ้าเราจะเริ่มแบบนี้มันก็จะทำให้เราเข้าแขนได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือแบ่งทีละครึ่งแล้วก็ไล่ผ้า ราคางานแก้นะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ แปดสิบบาท หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ว่าเขตที่เราอยู่เขาคิดงานกันราคาประมาณไหน ประมาณนั้นนะคะ เข้าแขนเรียบร้อยเราก็ต้องเอามาโพงริมนะคะ งานแก้ทรงเนี่ยสิ่งที่มือใหม่ต้องระวังที่สุดก็คือการคว้านวงแขนนี่แหละนะคะ ยิ่งเราคว้านวงแขนประมาทเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้เราแก้งานได้ยากเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราคว้านวงแขนเยอะ แขนเสื้อมันก็จะยิ่งเข้ายากนะคะ ต้องระวังในจุดนี้ที่สุดในงานแก้ทรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเสื้ออกเสื้อเต็มแล้วลูกค้าต้องการ แค่เอาไหล่ขึ้น ถ้ามันขึ้นเล็กๆอ่ะมันไม่มีปัญหานะคะ มันก็สามารถไล่อกได้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า เอาขึ้นอย่างที่ตัวนี้เอาขึ้นข้างละสองนิ้วอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็กว้างนะคะ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะไม่เก็บอกเข้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าย้ำว่าไม่ต้องการเก็บอกเข้า อันนั้นคือมันจะต้องหาผ้า เสริม แขนนะคะ ก็คือเสริมแขนให้มันกว้างประมาณนั้นนะคะ มันถึงจะเข้าพอดีกับวงแขนเสื้อใหม่ ทับคิ้วนี้เราก็ ทับคิ้วสองเส้นนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน การปรับฝีเข็มนะคะ เวลาที่เราทำงานเนี่ย ความห่างของฝีเข็มตัวเสื้อ ก็ให้เราดูนะคะว่าตัวเสื้อมันห่างประมาณไหน เราก็ปรับฝีเข็มให้มันได้ คล้ายๆกันนะคะ งานมันก็จะออกมาดูใกล้เคียงกับ งานเดิมเขานะคะ ทำการเก็บด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็คืออกมันใหญ่อยู่แล้วนะคะ มันสามารถเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ย้ำเรื่องการที่เราคว้านวงแขนนะคะ ตรงใต้รักแร้เนี่ย ถ้าเราจับผ้าไม่ดีผ้าไม่เท่ากัน เวลาที่เราเข้าข้างออกมารักแร้มันจะไม่ตรงกันนะคะ ข้อนี้ต้องระวังพอสมควรเลยนะคะ ตรงตะเข็บนี่ย้ำนะคะ ทำการโค้งเก็บความเรียบร้อยของงาน ออกมาเรียบร้อยนะคะ ช่วงอกกับช่วงสะโพกอันนี้มันจะเท่ากัน วัดแขนวัดไหล่เท่ากันเป็นอันเรียบร้อย